สวัสดีนะทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำสินค้าที่ต้องบอกไว้เลยนะว่าช่วงเนี้ยนะครับสินค้าตัวเนี้ยไม่ค่อยจะมีใครนำมาจำหน่ายกันแล้ว เพราะว่าเป็นสินค้าที่ค่อนข้างหายากนะครับ แต่สำหรับร้าน NDA Shop สามารถนำมาจำหน่ายได้ครับ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับมันคืออะไรนั่นก็คือนี่เลยจ้ะ เป็น ตุ๊กตาคิหลินนะครับตุ๊กตาคิหลินคืออะไรตุ๊กตาคิหลินเนี่ยเป็นตุ๊กตาตระกูลเดียวกับบาร์บี้นะเป็นงานข้อต่อเช่นกันครับ แต่ความพิเศษของเขาคือเขาเป็น branding นะซึ่งตัวเนี้ย แสดงว่าเป็นตุ๊กตาของแท้นะครับเป็นของคิหลินแท้ๆเลยนั่นเอง โดยในวันนี้นะครับจะมีให้สะสม เฉพาะของทางร้านนะครับที่มีความจำหน่ายเนี่ยด้วยกันทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันทีละแบบนะครับ เริ่มต้นแบบที่ 1 ก่อนสำหรับ ตุ๊กตาคิหลินเนี่ยนะครับหรือบาร์บี้คิหลินเนี่ยข้อดีของเขาคือจะเป็นงานตาลูกแก้ว 3 มิติครับเห็นไหมมันจะเป็นตาลูกแก้วเลยนะครับ แล้วก็ผมของเขาเนี่ยสวยนะผมสวย เห็นไหมครับนี่เป็นผมอย่างสวยเลย แล้วก็เป็นงานข้อต่อทั้งตัวครับรุ่นนี้เป็นงานข้อต่อทั้งตัว สำหรับ detail ชุดก็จะเป็นชุดที่เขาออกแบบมาให้เหมาะสมกับตัว character ของตัวน้องเขาเอง นะครับมีอะไรให้ด้วยเนี่ยมีหมวกให้นะมี accessory ให้มี ชุดให้นะครับแล้วก็มีรองเท้าให้ด้วย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแอนลิลี่นะครับ ขนาดความสูงคือเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลยครับ เพียงแต่ว่าเป็นของแบรนด์คิลินนั่นเอง นี่นะ เป็นของขวัญอย่างดีเลยนะครับตัวนี้แบบที่ 1 ออกแนวสาวเอเชียนิดนึง ต่อไปครับแบบที่ 2 แบบที่2เนี่ยตัว packaging จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Colorful Gift นะครับ เพียงแต่ว่าเป็นของคิลินเหมือนกันครับ นี่เลย เส้นผมของเขาเนี่ยจะเป็นผม ถ้าเป็นตัวนี้เนาะจะเป็นผมแบบฟูๆนิดนึงนะครับ สีน้ำตาลออกน้ำตาล ไมโล มาดู makeup กันก่อนครับ makeup ตัวนี้จะมีความพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะมีหัวใจที่ใต้ดวงตาด้วยเห็นไหมน่ารักมากเลยนะครับตัวนี้น้อยตุ๊กตานะที่เขาจะมี makeup เพิ่มเติมให้นะครับแต่นี้เขามี makeup เป็นรูปหัวใจให้ด้วยนะครับริมฝีปากสีแดงเลย มีเครื่องประดับให้ครับมีเป็นโบติดอยู่บนหัว แล้วก็มีต่างหูให้ด้วยครับในด้านของ detail ชุดก็จะเป็นชุดเดรสนะครับเป็นชุดเดรสเหมือนกันเลย มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับสำหรับเซตนี้ ผมสวยนะผมเวลาที่รุ่นเนี้ยพี่ดุ๊กเคยเห็นแล้วเวลาที่แกะออกมาแล้วเนี่ยผมของเขาจะเป็นแบบเป็นลอนปลายแล้วก็ฟูสวยมากเลยสำหรับรุ่นนี้นะใครที่สะสมหรือชอบตุ๊กตาผมเป็นผมลอนๆแนะนำเซตนี้สวย ต่อไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผมลอนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่านี่จะเป็นลอนคนละสีแล้วก็จะเป็นหน้าม้า ตัวนี้จะเป็นผมหน้าม้านะครับ แล้วก็เป็นผมลอนเหมือนกันเลย แต่ว่าสีผมของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากตัวเมื่อสักครู่นี้อาจจะพี่ดูเปรียบเทียบให้ดู เห็นไหม อันนี้จะเข้มกว่า ถ้าเป็นตัวเนี้ยจะเข้มกว่า แต่ตัวนี้จะเป็นสีอ่อนกว่า จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน เมคอัพครับ จะเป็นเมคอัพที่มีหัวใจที่หางตาเช่นกันเลย ให้อารมณ์ประมาณ candy ครับ เหมือนกับลูกอมนะ นี่ครับ มีโบให้ มีชุดที่สวมใส่อยู่ตอนนี้ ชุดสวยมากนะ ชุดสีแบบหวานแหววมากๆเลยครับ สีออกสีไม่พาสเทล 100% ครับ แต่ว่าเป็นสีออกโทนพาสเทลนะ แต่ไม่พาสเทล 100% นะ มีกระเป๋าให้ด้วย 1 ใบนะครับ ที่น้องถืออยู่เป็นงานข้อต่อทั้งตัวเช่นกัน สำหรับตุ๊กตาคิลินนะครับ ทางร้าน NDA Shop เนี่ย ตอนนี้พร้อมส่งด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนะครับ ก็คือแบบหน้าม้า แบบสีน้ำตาล แล้วก็ตัวนี้นะครับแอนนิลี่ ราคาพิเศษเลยนะครับ เพียงกล่องละ 450 บาทเท่านั้นเอง ต้องบอกไว้เลยนะว่ารุ่นนี้ถ้าขึ้นห้างราคานี้ไม่ได้นะครับ หลายคนที่ไปเที่ยวห้างเนี่ยอาจจะเคยเจอตุ๊กตาคิหลิน ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนพี่ดุ๊กกล้าพูดเลยนะครับ 450 บาทเท่านั้นเอง ตัวนี้สินค้าพร้อมส่งในประเทศไทยเลยนะครับ มี 3 แบบให้สะสมกัน สำหรับรูปภาพเพิ่มเติม เด็กๆสามารถเข้าไปดูได้ในแฟนเพจ Facebook ของทางร้านเลยนะครับ หรือจะเป็นทาง IG ของทางร้านก็ได้เช่นกันจ้า ขนาดความสูงต้องบอกไว้เลย ใครที่มีบาร์บี้อยู่ที่บ้านเนี่ย เอาไปเล่นกับบาร์บี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะสมบาร์บี้อยู่เนี่ย เอาไปตั้งโชว์พร้อมกับบาร์บี้ได้เลย 450 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับบาร์บี้คิหลิน หรือตุ๊กตาคิหลินของเรา บ๊ายบาย สวัสดีครับ